สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดใหม่แล้วครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดสุย เรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดหนึ่งนะครับ สี่งวดใบเล็กๆ ขวามือครับของอาจารย์เข้ามาหมดเลยครับทุกท่าน สี่งวด มาหลุดงวดวันที่ หนึ่งทับสิบนะครับหวยออก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสาม ของอาจารย์ไม่มีครับ ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น หนึ่งหก ตรงนี้เนาะ กลับมาเดินต่อก็คืองวดที่ผ่านมานี้แหละครับ หวยออก สามเจ็ดสองสามแปด ของอาจารย์มี สองเจ็ด ครับทุกท่าน กลับมาเดินต่อแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับที่ทางตัวเลขของอาจารย์ เรามาดูงวดใหม่กันครับคุณผู้ชม หนึ่ง สิบเอ็ด หก สี่ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลยครับ ก็จะมี สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด แล้วก็ ห้า เจ็ด ครับ รวมทั้งหมดก็ หก ชุดด้วยกันครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ก็ยังมี สอง เจ็ด ติดมาอยู่นะครับ สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด แล้วก็ ห้า เจ็ด ตามนี้ครับแนวทางของแอดสุย ชอบแนวทางของอาจารย์ก็ลองนำไปพิจารณากันดูครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดพัชมน ใบนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับ ผมก็ลงให้อยู่เนาะ หวยออก สาม เจ็ด สอง สาม แปด ชุดสามตัวของอาจารย์ ผิดไปตัวเดียวนะครับ ของอาจารย์มี สอง เจ็ด ห้า ตรงนี้กับ สาม ห้า เจ็ด ตรงนี้ แต่ว่าเลขวิ่งของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ เลขวิ่งของอาจารย์ให้วิ่งสองก็ผ่านเนาะ ตามนี้ครับ เรามาดูงวดใหม่กันครับ งวดใหม่คือใบนี้ครับ หนึ่ง สิบเอ็ด หก สี่ อาจารย์บอกว่าเลขวิ่งบนครับ สองสูตรชนสองตัวนะครับ สองสูตรชนสองตัวนั่นก็คือ เก้า กับ ศูนย์ ชุดสามตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ มี สอง สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ เก้า แปด สี่ เก้า แปด ห้า ศูนย์ กับ สอง ห้า เก้า อีกหนึ่งชุดด้านล่างครับ แปด ห้า เก้า ตัดเล่นสองตัวก็จะได้สี่ชุดด้วยกันครับ ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมี สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า ลงชื่อแอดพัชมนครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมากๆเลยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดอุทัยจันทร์มนตรีเป็นข้อมูลชุดสองตัวบนครับ สถิติของอาจารย์ก็เดินมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีเข้าคู่ทางบ้างหลุดไปล่างบ้างนะครับแล้วก็เข้าสองตัวบนก็หลายงวดอยู่เนาะ ล่าสุดครับสองงวดซ้ายมือจะเป็นงวดที่หนึ่งทับสิบนะครับหวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งของอาจารย์ก็มีหนึ่งเจ็ดนะครับที่เข้า ส่วนใบฝั่งทางขวามือครับจะเป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มีเจ็ดสามแต่ว่าเข้าคู่หน้าครับคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้ครับทิศทางตัวเลขของอาจารย์ ชอบก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับงวดใหม่คือใบนี้ครับสองตัวบนชุดเต็มก็จะมีอยู่หกชุดครับน้อยชุดมากเนาะ อาจารย์ให้แนวทางมาที่ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แค่นี้เองครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์งวดใหม่ อีกใบหนึ่งที่เจอมาก็จะเป็นใบนี้ครับสองตัวบนใบนี้สี่ชุดเองครับมี สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม ตามนี้ครับแนวทางสองตัวบนของอาจารย์ ถัดมาจะเป็นข้อมูลชุดสามตัวบนครับใบนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าสามตัวนะครับเข้าสามตัวกลับ ของอาจารย์มีสองเจ็ดสามครับ เรามาดูงวดใหม่กันครับคุณผู้ชมสิบ อ่า หนึ่ง สิบเอ็ด หก สี่ งวดใหม่แล้วนะครับสามตัว ชอบก็นำไปเป็นแนวทางกันครับอาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมดสิบสองชุดครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดอุทัย ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมากๆเลยครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของเณรแก้วครับ สองงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าอยู่นะครับซ้ายมือจะเป็นแนวทางงวดวันที่ วันที่ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามนะครับทุกท่านของอาจารย์มีเจ็ดหนึ่งนะครับที่เข้าหวยออกวันศุกร์เนาะ งวดที่ผ่านมาครับหวยออกวันเสาร์หวยออกสามเจ็ดสองสามแปด ของอาจารย์ก็เข้านะครับเข้าแปดสามครับ อาจารย์จะมีแนวทางชุดสองตัวมาให้ทั้งหมดสิบชุดนะครับ งวดใหม่นี้หวยออกวันจันทร์ครับแนวทางที่อาจารย์ให้มาก็คือสองกับสาม ถ้าสองมาก็จะมีสองศูนย์ สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้า ถ้าสามมาก็จะมีสามศูนย์ สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า ตามนี้ครับแนวทางของเณรแก้ว ชอบก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดกุยสรอเก้าเป็นข้อมูลล่างครับทุกท่าน อาจารย์ให้แนวทางเลขวิ่งล่างรัฐบาลไทยมาที่ห้าครับ เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมีอยู่สามชุดด้วยกันครับมีห้าแปด ห้าหกแล้วก็ห้าสองครับ ห้าแปด ห้าหก ห้าสอง ลงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามนี้ครับส่วนงวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปนะครับไม่มีสามแปดแต่ว่าก่อนหน้านั้นอีกงวดหนึ่งของอาจารย์ก็มีแปดสามสามแปดนะครับที่เข้า ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของฟ้ามีตาใบนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับสิบหกตุลา หวยออก สามเจ็ดสองสามแปดครับของอาจารย์มีสามแปดทุกท่านที่เข้านะครับเข้าข้อมูลล่างครับ งวดใหม่คือใบนี้ครับหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลยครับ อาจารย์บอกว่าหลักร้อยมีแปดกับเก้าครับเลขชุดก็อยู่ด้านล่างครับทุกท่าน แคปหน้าจอนำไปเป็นแนวทางกันได้ครับแนวทางของฟ้ามีตา ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดนานาเป็นข้อมูลล่างชุดเต็มครับ งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับอาจารย์ ก็เข้าอยู่นะครับทุกท่านหวยออกสามเจ็ดสองสามแปดของอาจารย์มีสามแปดแล้วก็มีสองเจ็ดติดมาด้วยครับข้อมูลบน งวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวามือครับหนึ่งสิบเอ็ดหกสี่ แนวทางของอาจารย์ตามที่เห็นเลยครับอาจารย์บอกว่าดับขาดล่างก็คือดับหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็ดับหนึ่งเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของแอดนานา ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแม่ธรรมเนียมลอตเตอรี่ครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับแนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามนี้เลยครับ ก็จะมีสอง สาม แปด เก้า สอง หก สาม สี่แล้วก็สอง หนึ่ง อีกหนึ่งแถวนะครับก็จะมีหนึ่ง สาม ห้า เก้า หนึ่ง สี่ หก ห้าแล้วก็สอง ห้า เลขมงคลก็จะอยู่ด้านฝั่งทางขวามือนะครับรวมไปถึงเลขวันพิเศษอะไรประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ตามนี้ครับแนวทางของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ ถัดมาจะเป็นเลขดับของแอดเก้ครับอาจารย์ให้ดับล่างมาที่ศูนย์นะครับทุกท่านศูนย์อาจารย์บอกว่างวดที่แล้วดับสองก็ผ่านนะครับหวยออกสามแปด งวดใหม่ดับศูนย์นะครับดับล่าง ใบนี้เป็นข้อมูลดับบนครับอาจารย์ให้ดับบนแปดนะครับงวดใหม่ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ดับบนสี่ก็เอาอยู่นะครับหวยออกสามเจ็ดสอง ตามนี้ครับงวดใหม่ก็ดับบนแปดครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดจิรนันท์ครับเป็นข้อมูลดับหลักสิบบน งวดใหม่นี้อาจารย์ให้ดับ เก้านะครับทุกท่าน ตรงนี้นะครับอาจารย์ให้ดับเก้านะครับหนึ่งพฤศจิกายน ดับเก้าหลักสิบบนงวดที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่าดับแปดก็เอาอยู่นะครับ หวยออกสามเจ็ดสอง ตามนี้ครับแนวทางของแอดจิรนันท์ มาต่อกันที่แนวทางดับบนของอาจารย์ท่านนี้ครับอาจารย์ดาวเทียมหนึ่งพยหกสี่ครับอาจารย์ให้ดับบนแปดครับทุกท่าน ตามนี้ครับส่วนงวดที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่าดับห้าก็ผ่านนะครับหวยออกสามเจ็ดสอง งวดใหม่ก็ตามนี้เลยครับแนวทางของอาจารย์ดาวเทียม มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ชนะพล ใบนี้เป็นแนวทางงวดใหม่นะครับแต่ว่าเป็น fake photo นะครับทุกท่าน เป็นข้อมูลทำเลียนแบบนะครับใบปลอมครับ อาจารย์ก็บอกด้วยนะครับว่ายังอุตส่าห์ทำใบปลอมของอาจารย์อีกนะครับ สรุปแล้วใบนี้ใบปลอมนะครับทุกท่านอย่าไปเชื่อนะครับ เป็นแนวทางดับล่างนะครับทุกท่านเรามาดูใบ ใบจริงกันครับ ใบจริงของอาจารย์ก็คือใบนี้ครับดับล่างงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เอาอยู่นะครับหวยออก สามเจ็ดสอง สามแปดครับอาจารย์ให้ดับศูนย์ก็ผ่านครับ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือครับคัดดาวหนึ่ง สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดอาจารย์ให้ดับห้ามาครับ อาจารย์ให้ดับห้ามานะครับของจริงคือใบนี้นะครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับสวัสดีครับ